สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิจัยยืนยันวัคซีนไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคให้ผลดีถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ งานวิจัยยืนยันประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคให้ผลดีถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการใช้งานจริงที่อิสราเอลวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สำนักข่าว เอ พี รายงานอ้างงานวิจัยล่าสุดที่เผยแพร่ทางวารสาร The New England Journal of Medicine เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งศึกษาการใช้งานจริงของวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยบริษัทไฟเซอร์ร่วมมือกับ BioNTech ในประเทศอิสราเอล โดยงานวิจัยชิ้นนี้ระบุว่าจากการตรวจสอบกับประชาชนในอิสราเอลราว หนึ่งจุดสอง ล้านคน โดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ได้รับวัคซีนแล้วกับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งผลจากการศึกษาพบว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์มีประสิทธิภาพต้านเชื้อได้จริง โดยสามารถลดการติดเชื้อแบบแสดงอาการได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ขณะเดียวกันยังลดอาการป่วยรุนแรงได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โดยงานวิจัยชิ้นนี้อาจถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่มีการศึกษาเป็นวงกว้างเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งอิสราเอลถือเป็นประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนต่อสัดส่วนประชากรมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก โดยปัจจุบันมีประชาชนเกินครึ่งจากประชากรทั้งหมด เก้า ล้านคนได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดสแรกแล้ว ขณะที่ประชาชนหนึ่งในสามของประเทศได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบทั้งสองโดส ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ